เช้านี้นะครับนกพาคุณผู้ชมนะครับออกมาเที่ยวที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับโอ้โหเมื่อเช้านี้อากาศหนาวมากครับประมาณ เจ็ดถึงแปด องศาเลยนะครับเลยมาเที่ยวนะครับเป็นแปลงนะครับของสตรอเบอรี่ของชาวบ้านรวมถึงเนี่ยครับพี่ชัยนะครับก็เป็นเจ้าของไร่สตรอเบอรี่นะครับสวัสดีครับพี่ชัยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทราบมาว่าไร่นี้เป็นไร่ที่แบบว่าเริ่มต้นของการทำสตรอเบอรี่เลยที่เสมิงแห่งนี้
ครับผม ครับใช่ครับ
เมื่อก่อนนี้คือเขาทำกันที่ไหนหรือปลูกกันที่ไหนก่อนครับ
อ่าแรกๆมาเขาจะปลูกกันที่ตำบลบ่อแก้วครับเป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดครับถือว่าในประเทศไทยก็ได้ครับ
อืม ทำไมเสมิงถึงได้ลองทำการปลูกสตรอเบอรี่ดูฮะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากมาเที่ยวดูอะไรพวกเนี้ยกว่าจะขึ้นไปตำบลบ่อแก้วเนี่ยคือมันไกลครับผม
อืม ครับ ก็เรียกว่าเป็นการปลูกนะครับเพื่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั่นเอง
ครับผมใช่ครับ
นะครับก็หลายๆคนที่มาที่นี่ก็ได้เรียนรู้วิธีการปลูกสตรอเบอรี่หรือว่าการมาเก็บสตรอเบอรี่พี่ชัยครับที่นี่เขามีการปลูกสตรอเบอรี่กี่พันธุ์ครับ
ครับตอนนี้ที่นิยมกันมีอยู่ สองพัน มีพันแปดสิบ ครับไอ้พันแปดสิบเนี่ยคุณสมบัติคือหวานหอมสำหรับกินสด
อืม กินสดๆเลย
ครับและมีอีกพันหนึ่งสามสองเก้า สำหรับที่จะกินสดก็ได้แต่เน้นที่ว่าจะเอาไว้เข้าโรงงานสำหรับแปรรูปอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ย เดินมาถึงปุ๊บโอ้โหเห็นเลยจอดรถ ลงมาเลยอยากให้พี่ชัยแนะนำอย่างหนึ่งครับว่าถ้ามาถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างวิธีการการที่เราจะเก็บเนี่ยเก็บยังไงครับ
อ๋อ ครับผม ครับอยากให้มาติดต่อเจ้าของก่อนแล้วเจ้าของเนี่ยเขาจะแนะนำว่าเก็บยังไงครับเพื่อที่จะไม่ให้แปลงของเราเนี่ยเสียหายอะไรพวกนี้ครับวิธีการเก็บแล้วเราจะได้ลูก
อืม
ที่สดๆอร่อยถ้าสำหรับกินวันนี้เนี่ยลูกแดงๆไปเลยจะอร่อยมาก
อ๋อครับ
แต่ถ้าจะเก็บไว้พรุ่งนี้อะไรก็อาจจะเป็นลูกต้องออกสีหน่อยเป็นสีชมพูอะไรพวกนี้ ครับอ่อนๆจะแล้วพรุ่งนี้มันก็จะแดงนะ
อ่อนๆนะครับ อ
ครับผม
ืมสีก็จะแดงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง
ครับสีจะแดงขึ้น
แล้วอย่างตอนนี้ถ้าเกิดน้ำเก็บปุ๊บใส่ปากได้เลยไหมครับ
ได้เลยตัวนี้รับรอง
อ้าวไม่ต้องเอาไปล้างเหรอครับ
ไม่ต้องครับแต่ถ้าแขกเข้ามาเที่ยวเนี่ยเราต้องบอกว่าเอาไปชั่งก่อนแล้วค่อยล้างอะไรพวกนี้ค่อยกิน
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าของสวนขาดทุน
อืม
แต่ของผมสามารถกินได้ไม่ต้องล้างเลยแบบนี้ครับกินได้เลยครับผมเพราะเราใช้ปุ๋ยชีวภาพ
เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ สตรอเบอรี่ที่นี่อยู่ได้ถึงเดือนไหนครับ
เดือนเมษาครับ
เมษาเหรอเอาไม่ร้อนเหรอครับ
ครับผม ก่อนก่อนสงกรานต์
อื
ครับถ้าหลังสงกรานต์แล้วเราก็จะรื้อทิ้งแล้วครับผลผลิตสตรอเบอรี่ที่เยอะที่สุดมีเดือนกุมภากับมีนา
ม ครับ
ครับผลผลิตเยอะราคาถูก
นอกจากสตรอเบอรี่แล้วนะครับก็ยังมีอย่างอื่นอีกด้านหลังนะครับนี่ครับมีเสาวรสอีกใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
อ่า จากแปลงสตรอเบอรี่นะครับมาตรงนี้เนี่ยเป็นการแปรรูปสตรอเบอรี่มีสตรอเบอรี่เยอะแยะมากมายเลยครับที่เอามาแปรรูปตอนนี้นะครับอยู่กับพี่เอี่ยมครับพี่เอี่ยมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ปีปีหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าสตรอเบอรี่นี่เยอะใช่ไหมฮะ
เยอะเยอะ
เยอะอย่างนี้แล้วทีนี้เนี่ยพอเวลามันสุกปุ๊บขายไม่ทันเราเอามาทำอะไรแปรรูปแบบนี้อย่างขั้นตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ก็ต้องเอามาแปรรูป อันนี้จะทำอบแห้ง
อบแห้งอบแห้งเราเอาสตรอเบอรี่มาเราต้องเลือกสตรอเบอรี่แบบไหนครับ
เอาสตรอเบอรี่สดๆแล้วก็เอามาคลุกน้ำตาลน้ำตาลมาโรยแล้วก็
โรย
เอาไว้หนึ่งคืนให้น้ำสตรอเบอรี่ออกก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็เอามาเอาอุ่นๆตั้งไฟ
ก็คือเราจะให้น้ำสตรอเบอรี่ออกมาเยอะๆ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไป อ๋อตั้งไฟแบบนี้นี่คือการตั้งแล้วนะครับตั้งเราจะตั้งไว้นานแค่ไหนครับ
ประมาณสิบนาทีเนี่ยเอาไปผึ่งแดดกัน
ไปผึ่งแดดก่อนตากเอาไว้ประมาณกี่วันครับ
ประมาณหนึ่งวัน หนึ่งวันแล้วก็เอาเข้าเตาอบ
หนึ่งวัน แล้วถ้าเกิดว่าน้ำที่เหลืออยู่ตรงนี้เอาไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปทำน้ำสตรอเบอรี่เอาจากนี้เอาเอาไปต้มไปกรองไปต้มไปกรองแล้วก็เอาไป
อ๋อเอาไปต้มอีกทีนึงแล้วเอาไปกรองนอกจากนี้นะครับสตรอเบอรี่นะที่เหลืออยู่เนี่ยเขายังสามารถเอาไปทำแยมเมื่อกี้บอกมีแยมด้วย มาเที่ยวมาชิมมาดูขั้นตอนวิธีการทำต่างๆแล้วนะครับคุณก็สามารถนะครับดูถึงความสะอาดปลอดภัยคนที่นี่นะครับเห็นไหมเขารู้จักวิธีนะครับในการแปรรูปสตรอเบอรี่ให้ได้กินไว้นานๆอีกด้วยมาเที่ยวเสมิง มากินสตรอเบอรี่กันนะ มาเสมิงทั้งทีครับต้องหาของลำๆให้อร่อยๆนะครับตรงนี้เลยแม่ครัวคนนี้ครับเมนูแรกให้พี่แอนเป็นคนทำทำเมนูอะไรดีครับ
ที่ทำน้ำพริกอ่องปลากระป๋องเราจะมี แกงสแหล
แกงสแลทำไมถึงเรียกว่าสแลเพราะว่านี่ครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าดอกสแลภาษาเหนือเขาเรียกสแลนะเป็นสำเนียงพื้นบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
มาถึงอีกหนึ่งเมนูดีกว่านะครับเมนูนี้ก็คือยำจิ้นส้มใส่ฟักแม้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือเราจะเอาจิ้นส้มเนี่ยฮะจิ้นส้มหมูเนี่ยไปหมกอร่อยแน่นอน
ค่ะ
ครับผมเอาละไม่เสียเวลาครับเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันก่อนดีกว่าก็คือน้ำพริกอ่องปลากระป๋องทำไมต้องเป็นน้ำพริกอ่องปลากระป๋องฮะ
ค่ะ เอ่อสาเหตุจาก ชุมชนเราเนาะมันเป็นพื้นเมือง
อืม
เป็นคนเมืองเหนือ
ครับ
น้ำพริกอ่องเนี่ยความจริงเขาใช้หมูคนที่มาเที่ยวบ้านเราเนี่ย มันมันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องหลักศาสนาเนาะเขาไม่กินหมู
ครับ
แต่ปลากระป๋องเนี่ย
อืม
มันสามารถแทนทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว มาทำเป็นน้ำพริกได้
อ๋อ
เราก็เลยพลิกแพลงมาเป็นน้ำพริกอ่องปลากระป๋อง
แสดงว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามก็สามารถมาเที่ยวแล้วก็มาทานน้ำพริกอ่องในแบบฉบับของเมืองเหนือได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืออ่ะละครับอย่าเสียเวลาครับมีอะไรบ้างมีปลากระป๋องครับ
อันนี้เป็นพริกที่จะต้องมาทำกับปลากระป๋อง
น้ำพริกอ่องก็ต้องใส่มะเขือเทศ
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ด้วย
ขาดไม่ได้เลยนะครับ เอาแล้ว เพื่อความหอม
ค่ะ
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
ซาโยเต้ ลวกเหมือนกัน
เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
และตอนนี้อาหารแบบลำๆนะครับทางเหนือที่เสมิงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอ้โหแต่ละอย่างนะครับเป็นอาหารที่เรียกว่าหาทานยากเพราะว่าไม่เคยทานเหมือนกันไปมาหลายที่ที่นี้แปลกเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นดอก
สแหล
สแหลชื่อก็แปลกนะครับแล้วก็วันนี้ได้ลองทานเป็นครั้งแรกแล้วก็ยังมีอันนี้ก็คือ
น้ำพริกอ่องปลากระป๋อง
เป็นอาหารง่ายๆนะครับที่เราสามารถจำแล้วก็เอาไปทำที่บ้านได้เหมือนกันและนี่ครับก็คือเสน่ห์ของการมาพักโฮมสเตย์ได้มาทานอาหารอร่อยๆมาทั้งทีแบบนี้วันนี้เราขอกินให้อิ่มหนำเลยดีกว่านะครับอืมอย่าช้าครับ
ข้าวเหนียว
อืมร้อนๆรอเราอยู่แล้วครับ
อืม
เชื่อหรือยังคะว่าความสุขนั้นอยู่รอบๆตัวของเรา เพราะไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนถิ่นแดนใดในเมืองไทย ลองรู้จักสังเกตให้ทั่ว ไม่ต้องกลัวการทักทาย ทำตัวให้คล้ายเป็นหนึ่งคนในชุมชน ลองพูดคุยกับชาวบ้านแปลกหน้าให้มาก การท่องเที่ยวของคุณนั้นก็จะสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
น่ารักน่าอยู่จริงๆเลยนะครับสำหรับหมู่บ้านดงช้างแก้วและหมู่บ้านอื่นๆในตำบลเสมิงใต้จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ครับ ทุกบ้านทุกพื้นที่ที่เราไป มีแต่ความอบอุ่นมอบให้ครับ พวกเขานะครับมีหัวใจในการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มเปี่ยมถึงแม้ว่าเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แต่เชื่อเหลือเกินครับว่าการเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่เข้มแข็งจะอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนครับและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากชมรายการย้อนหลังคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ทั่วถิ่นครับหรืออยากแนะนำหมู่บ้านน่ารักน่ารักแบบนี้ก็คลิกเข้ามาได้นะครับทั่วถิ่น at ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับเขียนจดหมายมาก็ได้นะครับที่รายการทั่วถิ่นแดนไทยตู้ปนสิบเอ็ดปนฟเสนานิคมกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สองครับสำหรับวันนี้มีความสุขจริงๆครับที่ได้มาเยือนที่นี่ ดงช้างแก้วเสมิงใต้ แล้วเราจะกลับมาใหม่ สวัสดีครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย